อาจารย์พรเกษมกันตามรัตน์นะคะ ในช่วงแรกๆ ในช่วงแรกอาจารย์ขออาให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ major สอง major นะคะที่อยู่ภายใต้ Management Department นะคะเผื่อว่าใครสนใจก่อนที่จะ มาฟัง Presentation ของนักศึกษานะคะ อันแรกก็คือโปรแกรม Business Management หรือว่า บี เอ็ม นะคะ ก็คงจะพอเดาได้จาก ชื่อของ major นะคะคือ major นี้จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาของ major นี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ให้ภาพรวมของการบริหารจัดการธุรกิจนะคะ อันนี้ก็เป็น ดีไซน์ของของตัวสาขานะคะ คือให้ภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย major นี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ที่ ทำงานอยู่ในองค์กรแล้ว แล้วต้องการที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ นักศึกษาปัจจุบันของเราเนี่ยมีทั้งที่เป็นตำแหน่ง Manager อยู่แล้ว แล้วเขาต้องการที่จะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ หรือเป็น non manager แล้วก็ต้องการที่จะได้ ได้เครื่องมือนะคะซึ่งเป็นองค์ความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมตัวเองไปสู่ตำแหน่งผู้บริหารนะคะ เพราะฉะนั้นหรือบางคนก็เป็นเป็นเจ้าของกิจการก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่า major นี้ให้ภาพรวมของการบริหารในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้าน เอช อาร์ ด้าน Finance ด้าน Marketing นะคะแล้วก็ General Management อันนี้เป็น โครงสร้างหลักสูตรนะคะโดยโดยโดยภาพรวมนะคะก็จะเห็นว่าเราจะมี core course นะคะหรือว่าวิชาแกนอยู่ห้า ห้า core course นะคะซึ่ง แล้วก็มี foundation อยู่ สาม วิชา แล้วก็วิชา specialization นะคะเราจะมีอยู่ สอง แผนแผนกกับแผนข นะคะ อันนี้เป็นวิชา core course นะคะก็เรียน Principle of Management เอ็ม ไอ เอส นะคะ Economy Marketing แล้วก็ Corporate Finance เนื่องจากว่านักศึกษาของ บี เอ็ม เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้จบธุรกิจมานะคะส่วนใหญ่ background เขาก็จะเป็น อะไรอะ engineering นะคะเรียนทางด้านเภสัชหลากหลายนะคะทางด้านศิลปศาสตร์ก็มีแล้วเขาต้องการที่จะเพิ่ม value added ให้กับตัวเองโดยมาเรียนทางด้านบริหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาบังคับหรือวิชา core course เนี่ยเราก็ปูพื้นในด้าน business ให้เขานะทีนี้พอวิชา foundation นะคะคือวิชา oops ทำไมไม่ไป ขอโทษนะคะ มันไม่ยอมไป เกิดอะไรขึ้นค้าง อ่ะอันนี้ก็เป็นวิชาพื้นฐานของ บี เอ็ม นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับวิชาที่ ให้ให้ทักษะเกี่ยวกับทางด้านการตัดสินใจ การแก้ปัญหา เพราะว่าวิชานี้มันเหมือนกับว่าเราเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาเนี่ยไปเป็นผู้บริหารในอนาคต เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเจอปัญหามากมายนะคะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากที่ผู้บริหาร Unilever พูดถึงก็คือทางด้านเกี่ยวกับ การสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น การทำงานเป็นทีมนะคะ ก็คือวิชา Organizational Behavior แล้วก็ Human Resource Management นะคะ แล้วก็การจัดการเชิงกลยุทธ์ Strategic Management นะคะ อันนี้ก็เป็นวิชาเฉพาะสาขาของ บี เอ็ม นะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายนะคะ Operations Management Business Research Negotiation การ ต่อรองนะคะ Project Management ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีความสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราทำงานในองค์กรเนี่ย เดี๋ยวนี้เราก็จะทำเป็นลักษณะโครงโครงงานกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ Customer Relations Management นะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ บี เอ็ม นะคะ ในส่วนของ อีก major หนึ่งนะคะ ภายใต้ Business ภายใต้ Management Department ก็คือ เอช โอ นะคะ เอช โอ หรือว่าทางด้าน Human Resource Human Capital and Organization Management อันนี้เนี่ยจะเป็น major ที่เฉพาะทางหน่อยนึงสำหรับคนที่สนใจที่จะ เป็นผู้บริหารในการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ อย่างที่เราทราบว่า คนเนี่ยเป็น ทรัพย์สินที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่งในองค์กรนะต่อให้องค์กรของคุณเนี่ยลงทุนอย่างมากมายในการซื้อเครื่องจักรนะคะในการซื้อองค์ความรู้ต่างๆ แต่ถ้าเราไม่สามารถบริหารคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนของคุณไม่มีคุณภาพเนี่ยคุณก็อาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินงานในองค์กรนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอีกสาขาหนึ่งภายใต้ Management Department ในส่วนของโปรแกรมไทยนะคะ คิดว่าเเวลาน้อยเดี๋ยวให้เวลากับนักศึกษาแล้วกันนะคะในการ Present Session ของเขานะคะ หัวข้อของนักศึกษาที่จะ Present นะคะก็คือ CSR กับความผูกพันของความผูกพันต่อองค์กรของพนักงานนะคะ อันนี้ present โดยคุณอัจฉราจันนาพันธ์นะคะนี้เป็นนักศึกษาของโปรแกรม เอช โอ นะคะ Human Capital and Organization Management ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือก่อนอื่นเลยก็ขออธิบายสั้นๆก่อนว่า CSR คืออะไร คือจริงๆแล้วเนี่ยมีคนให้คำนี้ของ CSR เอาไว้หลายความหมายด้วยกัน แต่ในที่นี้ก็ขออนุญาตยกของแคโรลขึ้นมาใช้ เพราะว่าเป็นคำนิยามที่ดูมีความหมายครอบคลุมมากที่สุด คือว่า CSR ในที่นี้นะคะก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรที่สังคมเขาคาดหวังเอาไว้ ซึ่งในที่นี้จะรวมไปถึงความรับผิดชอบทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านกฎหมาย คุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ความรับผิดชอบทางด้าน discretionary หรือว่าคือเป็นทางด้านจิตอาสา เป็นดุลยพินิจที่นอกเหนือไปจากการที่สังคมคาดหวังจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่ง CSR ออกทั้งหมดเป็นสี่ด้านด้วยกันตามนี้ คือหนึ่งเลยทางด้านเศรษฐกิจ คือองค์กรมีความรับผิดชอบในการที่จะดำเนินงานให้ได้มีประสิทธิภาพ สร้างผลกำไรทำสัตว์ให้มั่นคงได้ในระยะยาว แล้วก็ในส่วนที่สองคือส่วนของกฎหมาย คือ CSR เนี่ยความรับผิดชอบในด้านนี้คือองค์กรจะต้องปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงกฎหมายโดยกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ เช่นอาจจะมีการดำเนินงานโดยคำนึงถึงกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค เป็นต้นนะคะ และในส่วนของ ethical หรือว่าทางคุณธรรมจริยธรรม ก็คือเป็นความรับผิดชอบที่นอกเหนือไปจากการที่สังคมหรือเป็นความรับผิดชอบที่นอกเหนือจากการที่กฎหมายหรือกฎข้อบังคับคาดหวังไว้ คือคุณต้องปฏิบัติงานโดยที่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลัก และอย่างสุดท้ายคือส่วนของความรับผิดชอบด้านดุลยพินิจหรือด้านจิตอาสา สิ่งนี้คือเป็นการกระทำของบริษัทที่ทำดีต่อสังคมด้วยความสมัครใจอย่างแท้จริง คือไม่ได้ทำเพราะว่าเนี่ยมันเป็นกฎหมายบังคับเรานะ หรือไม่ได้ทำเพราะว่าเออเป็นคุณธรรมจริยธรรมแต่เป็นการกระทำที่มากกว่า โดยที่อาจจะเป็นการที่บริษัทอาจจะช่วยเหลือชุมชนรอบๆองค์กร คือไม่ทำก็ไม่มีใครว่าอะไร แต่ว่าทำอาจจะพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างแท้จริงนะคะความรับผิดชอบหลายด้านแบบนี้อาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ย CSR นี่แบบดูเป็นงานหนักเนาะ แต่จริงๆเรามาดูกันว่า CSR ให้อะไรกับองค์กรบ้าง อันดับแรกเลยคือลูกค้ามีความพอใจในแบรนด์สินค้า มีความภักดีต่อสินค้าของบริษัทแน่ๆ คือได้มีการวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ เขาศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคในกรุงเทพ แล้วเขาพบว่าผู้บริโภคในกรุงเทพเนี่ยเขามีความตระหนักใน CSR ของสังคมมากเลย และเขาก็จะแบบอยากซื้อสินค้าของบริษัทที่มี CSR มากกว่าบริษัทที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งเพราะฉะนั้นจะมี brand preference กับ brand loyalty ของลูกค้าแน่ๆ และในส่วนของคู่ค้า business partner คู่ค้าของบริษัทย่อมจะอยากทำธุรกิจร่วมกับบริษัทที่มีความรับผิดชอบ มีระบบการทำงานที่ดี ปฏิบัติต่อคู่ค้าอย่างเป็นธรรม แล้วก็มีการได้รับผลการตอบแทนที่เสมอภาคและเป็นธรรมต่อทั้งสองฝ่าย คือถ้าคุณทำดีคุณก็ดึงดูดคู่ค้าที่ดีเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน และบริษัทที่มีความโดดเด่นในการดำเนินกิจกรรม อย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมนี่ก็คือภาพลักษณ์เขาจะดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คือเราอาจจะคิดว่าความผูกพันก็เป็นแค่ความผูกพันไม่ได้มีความหมายที่ลึกซึ้งไปมากกว่านั้น แต่จริงๆแล้วงานวิจัยชิ้นนี้จะศึกษาในเชิงรายละเอียด ก็คือว่าเราจะแบ่ง commitment เป็น สาม ด้านด้วยกัน คือ affective commitment หรือผูกพันด้านความรู้สึก ความผูกพันด้านนี้คือการที่พนักงานรู้สึกว่าสิ่งที่องค์กรปฏิบัติค่านิยมขององค์กรมันสอดคล้องกับค่านิยมของตัวเองทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นสอดคล้อง รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร รู้สึกรักองค์กร เราก็อยากจะทำงานที่กับองค์กรอย่างเต็มความสามารถ commitment ประเภทนี้ก็คือการที่พนักงานอยู่กับบริษัท เพราะว่าใจเขาอยากจะอยู่ อยากจะอยู่เพื่อช่วยเหลือให้ทำงานที่ดี ส่วนความผูกพันต่อเนื่องจะแตกต่างกันตรงที่ว่า พนักงานเขาอยู่เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาออกจากองค์กรนี้ไปจะต้องสูญเสียผลประโยชน์ หรือว่าได้เงินเดือนที่น้อยลงเหมือนกับอยู่เพราะว่าถ้าหากออกจากองค์กรนี้ไป อาจจะได้เงินเดือนน้อยลงผลประโยชน์อาจจะลดน้อยลงก็ได้ ก็คือต้องทำงานต่อไปเพราะว่าความจำเป็นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใจรักอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าจะต้องเสียผลประโยชน์อะไรไปถ้าออกจากองค์กรนี้ ส่วนด้านสุดท้าย normative commitment ภาษาไทยเรียกว่าเป็นความผูกพันด้านบรรทัดฐาน หรือว่าความผูกพันเพราะสำนึกในบุญคุณ ก็คือพนักงานอาจจะอยู่กับองค์กรนี้ต่อไป เพราะว่ารู้สึกสำนึกในบุญคุณของบริษัทสำนึกในโอกาสและสิ่งดีๆที่บริษัทให้ยังทำงานอยู่ต่อเพราะรู้สึกว่าสมควรจะต้องอยู่ สรุปก็คือว่าแบบแรก affective commitment พนักงานอยู่เพราะว่าอยากจะอยู่ อยู่เพราะใจรัก แบบที่สอง continuance commitment พนักงานอยู่เพราะรู้สึกว่าจำเป็นต้องอยู่ออกไปหาที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว แต่ได้จะเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะคะ ส่วนแบบสุดท้ายก็คือ normative commitment คือพนักงานอยู่เพราะรู้สึกว่าตัวเองสมควรจะต้องอยู่ คือการที่พนักงานความผูกพันต่อองค์กร จะมีผลดีต่อการทำงานของพนักงานหลาย ๆ ด้าน ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยมันจะให้ผลที่แตกต่างกัน อย่างเช่นความผูกพันบางด้าน อาจจะทำให้มีการขาดงานลดน้อยลง บางด้านอาจจะลดความตึงเครียดในการทำงาน บางด้านอาจจะลดเรื่องปัญหาของ work family conflict ความขัดแย้งระหว่างงานกับครอบครัว และบางด้านอาจจะทำให้ความพึงพอใจในการทำงานเพิ่มสูงขึ้น แต่อย่างหนึ่งเลยแต่อย่างหนึ่งที่ commitment ทั้ง สาม ด้านมีเหมือนกันก็คือ มันทำให้มันลดอัตราการลาออกของพนักงานลง และมี affective commitment คือความผูกพันเพราะใจรักเพียงเดียวที่มีผลที่สำคัญที่สุดในการทำให้พนักงานอยู่ทำงานต่อไป งานวิจัยเรื่องนี้ก็เลยศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง CSR กับ Organizational commitment โดยตั้งสมมติฐานว่า CSR ทั้ง สี่ ด้านนะคะ Economic Legal Ethical Discretionary มีความสัมพันธ์ต่อ Organizational commitment ทั้ง สาม ด้าน Affective Continuance กับ Normative ทำไมต้องมีทั้งทำไมต้องศึกษาทุกด้าน เพราะว่า CSR แต่ละด้านอาจจะไม่ได้นำมาสู่ Affective ทั้งหมดก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่า CSR ด้านไหนนำมาสู่ commitment ที่เราอยากได้ เพราะผลของ commitment ก็ไม่ได้เหมือนกัน ในการวิจัยครั้งนี้ได้มีการเก็บข้อมูลจากบริษัทที่มีการปฏิบัติ CSR สาม บริษัทด้วยกัน โดยใช้วิธี survey สุ่มแจกแบบสอบถามให้พนักงานจากทั้ง สาม บริษัท ซึ่งอยู่ในกรุงเทพนะคะ ซึ่งจำนวนของพนักงานที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสี่ คน ส่วนนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่เราใช้แบบแจกแบบสอบถาม ก็จะมีด้านของ affective commitment continuance normative economic citizenship legal citizenship ethical and discretionary นี่คือค่าเฉลี่ยของพนักงานที่จากความคิดเห็นที่มีต่อหัวข้อดังกล่าวนะคะ โดยการวัดจะใช้ระดับวัดแบบ Likert เจ็ด เจ็ดชั้นด้วยกัน ก็คือเห็นด้วยอย่างยิ่งจนถึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ซึ่งนี่คือค่าเฉลี่ยของความคิดเห็นของพนักงาน แล้วจากนั้นก็เอาข้อมูลที่ได้มาวิจัยในเชิงสถิติ โดยใช้การวิเคราะห์ถดถอยแบบเชิงชั้น hierarchical regression analysis โดยใช้ CSR เป็นตัวแปรต้น แล้วก็ commitment ทั้ง สาม ด้านเป็นตัวแปรตามโดยที่อันดับแรกเราจะใส่ข้อมูลซึ่งเป็นตัวแปรควบคุมไว้ก่อน แล้วตามด้วยตัวแปรต้นคือด้าน CSR ซึ่งดอกจันตรงนี้จะหมายความว่าตัวแปรทั้ง ซึ่งดอกจันตรงนี้นะคะจะหมายความว่าตัวแปรทั้งสองตัวมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสัมพันธ์กันนัยสำคัญทางสถิติ Economic CSR จะมีความสัมพันธ์กับ Affective commitment ในส่วนของ Legal จะมีความสัมพันธ์กับ Normative และ Ethical มีความสัมพันธ์กับ Affective และ Discretionary CSR มีความสัมพันธ์กับทั้ง สาม ด้านเลย Affective Continuance แล้วก็ Normative ตามนี้นะคะ Economic CSR จะนำไปสู่ Affective commitment การที่มี Economic CSR การที่บริษัทเนี่ยพยายามจะประกอบการให้ผลกำไรสูงสุด โดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น จะทำให้เกิดความผูกพันทางด้านใจ Legal ทำให้เกิดความผูกพันทางด้านต้องการตอบแทนองค์กร Ethical นำไปสู่ Affective commitment เหมือนกัน ส่วน Discretionary คือ ความรับผิดชอบของสั่งขององค์กรที่มีโดยจิตอาสาจะนำไปสู่ commitment ทั้ง สาม ด้านเลย ทั้งด้านใจรัก ทั้งด้านอยู่เพราะจำเป็นต้องอยู่ แล้วก็ normative commitment คืออยู่เพราะรู้สึกสำนึกบุญคุณ เพราะฉะนั้นในการที่บริษัทต้องการจะสร้าง องค์กรให้พนักงานรักองค์กร ให้พนักงานรักองค์กร อยากจะทำงานอย่างเต็มความสามารถที่องค์กรและไม่ลาออกจากองค์กร คือในการสร้าง affective commitment นะคะ อาจจะมีการต้องส่งเสริมการมี economic CSR จะส่งเสริม economic CSR ทำได้อย่างไร อาจจะเป็นการที่บริษัทอาจจะต้องมีการวางแผนระยะยาว ให้กับองค์กร มีการพยายามปรับปรุงคุณภาพของสินค้าอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็พยายามลดต้นทุนการดำเนินงานเพื่อให้บริษัทมีผลประกอบการที่ดีธุรกิจมั่นคง และในส่วนของ ethical CSR คุณธรรมจริยธรรม ในที่นี้บริษัทอาจจะพยายามสนับสนุนให้พนักงานมีจรรยาบรรณทางธุรกิจ คอยเฝ้าระวังผลกระทบจากกิจกรรมขององค์กรที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชนก็ได้ แล้วก็มีความยุติธรรมต่อคู่ค้าทางธุรกิจ เพื่อให้พนักงานรู้สึกว่าบริษัททำดีแล้วต้องการจะอยู่กับองค์กรต่อไป และในส่วนของด้านดุลพินิจหรือจิตอาสา คือการที่การส่งเสริมให้พนักงานเข้าร่วมกิจกรรมกับองค์กรเพื่อสังคม อาจจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนและโรงเรียนต่างๆ และในส่วนของ continuance commitment คือเราต้องการให้พนักงานอยู่กับเรา เพราะว่าไม่อยากจะไปทำงานกับที่อื่น แล้วรู้สึกว่าเออเสียผลประโยชน์เสียรายได้ที่ดีไป เพราะฉะนั้นในที่นี้ discretionary CSR เป็นส่วนที่สนับสนุนทางด้านของ continuance commitment บริษัทอาจจะมีการเสนอให้เงินเดือนรายได้ที่มากกว่าธุรกิจอื่น ๆ มากกว่าบริษัทอื่นในธุรกิจเดียวกัน อาจจะมีการส่งเสริมให้พนักงานเรียนต่อ support เขาในเรื่องพวกนี้นะคะ และในส่วนของ commit normative commitment ในส่วนของความผูกพัน เพราะว่ารู้สึกถึงบุญคุณ อาจจะมีการนำเอา legal CSR และ discretionary CSR มาใช้ ก็คือพยายามที่จะทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยเฉพาะด้านการจ้างและผลประโยชน์ของพนักงาน และมีนโยบายที่เป็นธรรมในการให้ค่าตอบแทนหรือการเลื่อนตำแหน่งของพนักงาน เพื่อให้พนักงานรู้สึกว่าองค์กรอ่ะปฏิบัติต่อตัวเองอย่างยุติธรรม และเกิดความรู้สึกว่าจะทำงานกับองค์กรต่อไป อาจจะมีการ support พนักงานด้วยความใส่ใจกับพนักงานหลาย ๆ ด้าน มี work life balance ให้พนักงานรู้สึกว่าเออ องค์กรนี้ดีกับตัวเองจังเลย อยากอยู่ต่อจังเลย แบบนี้ ส่วนข้อจำกัดของงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือว่า survey ที่ทำคือมีการแจกแค่ในเฉพาะกรุงเทพเท่านั้น ซึ่งเราไม่รู้ว่าหากมีการทำวิจัยแบบนี้ในบริบททางสังคมอื่น ๆ ผลที่ได้รับกลับมาจะเหมือนกันหรือไม่ และบริษัทที่เข้าร่วมในการวิจัยครั้งนี้ไม่มีความแตกต่างทางด้านขนาดมากนัก เราไม่รู้ว่าบริษัทที่ขนาดใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ทัศนคติของบุคลากรจะเหมือนกันหรือเปล่า และงานวิจัยชิ้นนี้ทำโดยใช้แบบสอบถามเท่านั้น จึงข้อมูลที่ได้จึงไม่ใช่ในเชิงลึก หากต้องการรายละเอียดที่แท้จริงว่าเพราะเหตุใดพนักงานจึงมีความรู้สึก commitment ควรจะใช้การสัมภาษณ์ร่วมด้วยค่ะ ซึ่งจากงานวิจัยนี้ก็ได้ข้อสรุปว่ากิจกรรม CSR ของบริษัทจะช่วยเพิ่มระดับความผูกพันของพนักงานที่มีต่อองค์กร และ CSR แต่ละด้านทำให้เกิดความผูกพันของพนักงานอย่างน้อยหนึ่งด้านและที่ CSR ด้านจิตอาสาเนี่ยเป็นเพียง CSR ด้านเดียวที่นำไปสู่ความผูกพันของพนักงานทั้งสามด้าน ค่ะ มีใครมีคำถามไหมคะ หรือข้อแนะนำ
ต้องขอขอบคุณคุณอัจฉรามากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ